สวัสดีครับพบกับผมช่องหนึ่งอนุรักษ์เหมือนเดิมนะครับ ครับก็ตอนนี้ผมไปเติมมาแล้วนะครับ กับแพ็ค899 นะ ไม่อยากเชื่อว่าจะต้องเติมจริงๆได้ 6,880 ทองมานะครับโอ้โห สุ่มครั้งนี้ขอละผีกาก้ามาเถอะนะ ผมขอร้องอะมาได้แล้ว คือคลิปก่อนอะก็สุ่มไปแล้ว 1,500 มีแค่อินซากิตัวเดียวเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้โห100ทองแรกมาเลยครับท่านผู้ชม จะเป็นใครโอ้โหเสื้อแขนสั้น โอ้โหใครเนี่ย อินซากิเหมือนเดิมปะเนี่ยเหมือนคลิปที่แล้วปะโอ้โห โอ้โหเปิดเลิกงามยามดีมาได้สวยแต่เป็นตัวซ้ำซะงั้นโอ้โห โอ้ย ก็ถือว่าเรื่องงามยามดีสวยครับไปอีก100ทอง200ทองจะไปโอ้ยก็ยังไม่มานะครับก็ยังไม่มา เปิดต่อไปเรื่อยๆแล้วกัน ไม่ต้องมีสูตรอะไรมากรอบนี้ผมว่าเหนื่อยแล้วมีให้เปิดเยอะอยู่ตั้ง 6,800 ทองเนี่ย ไปอีกก็ยังไม่ได้ครับ เหนื่อยเจ๊งขอ มาดินี่กาก้ามาเถอะลูกพี่ขอละ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย ก็ยังไม่มาครับหมดไป400ทอง ยังไม่มีวี่แววแต่ได้ iconic มันแล้ว1ตัวนะอย่างน้อยก็คิดในแง่ดี กาก้า จัดไปอีก100ทอง ก็ ยังไม่มาครับ ก็เสียวๆอยู่นั้นกันนะ900บาทกับ เลดี้กาก้าแฮ่ไม่ใช่ ผีกาก้าแฮ่ถูกแล้ว กับกาก้าตัวเดียวกับ100บาทเพื่อทุ่มมันตัวเดียวเนี่ยโอ้โหคือ มันเป็นนักเตะที่ผม ชอบที่สุดอะคือผมอยากได้อะ ผมจึงทุ่มขนาดเนี้ยผมอยากได้มากๆเลย มันจะมาให้ผมไหมเนี่ยขอละ หมดไปอย่างรวดเร็วกับ เท่าไหร่วะ800เฮ้ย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 รอบที่800มาแล้วครับ รอบที่800ขอละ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  ไม่ใช่เสื้อแขนยาวอีก มาดีนี่ไหม เฮ้ยอิซากิเหมือนเดิมปะเนี่ยลากใส่ ใครหน่วยหนึ่งเฮ้ย โอ้โห เหมือนเดิมเป๊ะๆเลยครับอิซากิก็ท้อเลย เป็นท้อเลยครับบอกเลย โอ้โห ว่าแบบไม่อยากคิดสภาพ อุตส่าห์ iconic ออกมา2ตัวใน800ทองแล้วนะแต่มันก็ยังซ้ำอ่ะคุณผู้ชมคือแบบ ตั้งแต่แพ็คโอเว่นละ แต่ผมไม่ได้ลงนะ ตั้งแต่แพ็คโอเว่นละที่ผมสุ่มไป 2,000 กว่าทองมั้ง ได้แต่โอเว่น 3 ตัว เจอหลาดตอเลสไม่มาเลย แล้วรอบนี้มันจะเหมือนกันปะเนี่ย จะมาแต่อินซากี้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ ขอละกาก้ามาเหอะ โอ้โหหนึ่งกรัน ผ่านไปอย่างรวดเร็ว 1,000 เท่าไหร่แล้วเนี่ย 1,400 ทองครับ โอ้ กดยาวๆ กดยาวๆ ขอกาก้ากาก้า เลื่อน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  เฮ้ย มาเถอะลูก มาเถอะลูก อยากได้ อยากได้ อยากเดิน อยากเดิน มาเถอะ เหมือนค้าง ไม่มาสักที เฮ้ย มาเถอะ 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 ก็ยังไม่มาครับ ดูเหมือน รอบนี้จะแบบ แต่ก็ได้เร็วนะ ได้เร็ว iconic 2ตัวเนี่ย แต่ซ้ำหมดเลย ก็ จะว่าโดนดีไหม ก็ซ้ำอ่ะ สำหรับผมคือซวยชิบหายเลย ได้ซ้ำบ่อยจนชินอ่ะ เอ้ย เฮ้ย มาอีกแล้ว 1,800 ทอง กับ iconic อีก1ตัว 3 ตัวแล้วครับ อันนี้เป็น ใครวะ ใครวะ ขออย่าเป็น อิซากิก็พอ อย่างน้อยก็เมาดีนี่ โอเค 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 ถือว่าได้อยู่ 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 ยังเป็น เมาดีนี่นะที่ยังไม่ ดีอยู่ที่ยังไม่ซ้ำเป็นอินซากินะครับเนี่ย โอ้ยแต่ อยากได้ตัวเดียวจริงๆ คือกาก้าเนี่ย กาก้า ขอมาเถอะ มาเถอะ มาเถอะ แค่ตัวเดียวอ่ะ คือจะอะไรนักหนา จะกักไว้ทำไมอ่ะ บางคนแค่200 300 400 ก็ได้แล้ว ทำไมผมแบบเป็นพันอ่ะ มันจะไม่มาจริงๆเหรอ ถามจริง เฮ้ย 2,000 ทองผ่านไปอย่างรวดเร็ว อย่าง iconic มา3ตัว แต่กาก้ายังไม่ มุด ยังไม่ออกมาเลยครับ เฮ้ย อย่าเสี่ยงเลย อย่าเสี่ยงเลย ออกมาดิ ออกมา เร็วเร็วเร็ว อยากเจอหน้าจะไม่ไหวแล้วนะลูกเอ้ย กาก้า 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 เหมือนค้าง เหมือนจะมา แต่ก็ไม่มา เฮ้ย โอ้ย ยังไม่มาอีกครับ มาเถอะลูก มาเถอะลูก กาก้า เอ้ย รออยู่ตัวเดียวเนี่ย เฮ้ย มาเถอะ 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 ขอละ เฮ้ย คือแบบ แค่ตัวเดียวต้องทุ่มขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้ยก็ยังไม่มาอีกนะครับ หมดไปกี่ทองแล้วเนี่ย 2,800 ทอง ยังไม่มาครับยังไม่มา เฮ้ยเริ่มท้อแล้วเริ่มท้อแล้ว กาก้าก็ มาเถอะพอละ ก็ยังไม่มา ยังไม่มายังไม่มาแลมตี้แลมตี้ มา ยังไม่มาหมดไปแล้วครับ 3,000 ทอง 3,000 ทอง ออก3ตัว บางทีมันก็อาจคุ้มแต่มันซ้ำไง ประเด็นคือกาก้าเนี่ยกาก้าตัวเนี้ย มันไม่ออกมาสักทีเนี่ยไอตัวที่อยากได้เนี่ยมันไม่มาไอตัวที่ไม่อยากได้เนี่ยมันก็มากันจังเลย โอ้โห โอ้ย ยังไม่มาอีกยังไม่มาอีก เฮ้ยขอละขอละขอละ โอ้ อาโนมาทำไมเนี่ยมาอีกแล้วเหรอตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะ มาเถอะอุ้ย มาจริงๆ <laughs> ขอได้ไหมเนี่ยขอกาก้าเหอะกาก้ากาก้าเสื้อแขนยาวเสื้อแขนยาวเสื้อแขนยาว เสื้อแขนสั้นว่ะ เมาดีนี่ปะ อุ้ยเฮียอิซากิอีกแล้วโอ้โห โอ้โหไอ โอ้โห อิซากิครับ โอ้โหมาอะไรบ่อยเกิน ผมว่า เอาจริงๆนะ ผมว่ากาก้าไม่มาแล้วว่ะ เชี่ยแม่งคือแบบดวงอิซากิมัน มาบ่อยเกินอ่ะ เอาจริงๆนะตอนนั้นโคตรอยากได้เลยตอนเอซีมิลานมาแรกๆโคตรอยากได้ แต่พอแพ็คเนี้ย มาบ่อยเกินอ่ะมา3ตัวกับคลิปที่แล้วอีก1ตัว โอ้โหจะบ้าตาย ออกเยอะเกินออกเยอะเกินอิซากิ เอา อิซากิเนี่ยไปเทรดเอา กาก้าเนี่ยได้ไหมเนี่ย โอ้ จะค้างทำไมล่ะ ยังไม่มาครับยังไม่มา โอ้กาก้าก็ยังไม่มาเนาะ ขอกดดูเจชนาทิพย์หน่อยแล้วกัน อยากสุ่มอยู่นะแพ็คเนี้ย เห็นเป็นคนไทยด้วย แต่แบบว่านะกาก้ามันลูกรักก็ยังไม่ออกนะกาก้า มันก็เลยต้องสุ่มแพ็คนี้ก่อนนะ มาเถอะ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  โอ้ จะ 4,000 ทองแล้วครับ โอ้ย 4,000 ทอง กาก้ายังไม่มา มีเมานินี่1อิซากิ3ป่ะ อิซากิไป3ตัว โอ้โห iconic ออกมา4ตัว แต่กาก้าไม่ออกมาเลยครับ โอ้ มันจะแบบ ซวยไปเปล่าถามจริงเหอะ ครับจริงๆ อุ้ย มาแล้ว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  iconic อีก1ตัว ใครเอ่ยใครเอ่ยใครเอ่ย ซ้ำอีกแล้วซ้ำอีกตัว ซ้ำอีกตัว ซ้ำอีกแล้วซ้ำอีกแล้วซ้ำอีกแล้ว เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลยซ้ำอีกแล้ว กาก้าเนี่ยไม่ออกมาเสื้อแขนยาวมีคนเดียวนะ ถ้าเป็นเสื้อแขนยาวคือรู้เลยว่าเป็นใคร แต่เสื้อแขนยาวไม่มามาแต่แสนทุยแขนสั้นเนี่ยมาแต่แขนสั้น ไอ้บ้าเอ้ย มาเถอะเสื้อแขนยาวอ่ะอยากเห็นเสื้อแขนยาวของนายแล้วนะกาก้าเอ้ย ก็ยังไม่มายังไม่มามาคอสยอเรนเต้แอดมาริด มาได้ละมั้งมาได้ละมั้ง มาได้ละมั้งมาได้ละมั้งจะ 5,000แล้วนะ กดไปอีกโอ้ยเฮอร์นันเดสทิโอเฮอร์นันเดส ขอรีแป๊บ พอออกมาก่อน ไม่ไหวไม่ไหวจริงขอออกมาสูดบรรยากาศซะหน่อย รับทองเล็กๆน้อยๆโอ้ย จะบ้าตาย กาก้าจะไม่ออกมาจริงเหรอถามจริงเหอะ จะกักไว้ทำอะไรเนี่ย ฮะ ฮะฮะอิซากิเนี่ยกักเป็นไหม จะกักทำไมกาก้าเนี่ยไอ้ตัวที่อยากได้ไม่มาเลย เฮ้ย มาเถอะลูกมาเถอะโอ้ยยังไม่มาอีกเนาะ ดอนนารุม่า เฮ้ย จะค้างเฉย อาริบอล มาได้ละมั้งหมดไป 5,000 แล้วเด้อ 5,000 แล้วเด้อ 5,000 แล้วเด้อ สิบมาอีลีตีถามจริง มาแน่มาแน่ อุ้ย เริ่มไปทางอีสานแล้วได้บัดนี้บ่ไหวละ เป็น 0-0 โอ้โห ถามจริงเหอะ ถามจริงเหอะถามพี่เจอจานหุยถามจริงเหอะจาน กะก้าไม่ออกมา เกสันเกสัน เกสันเหรอเกสัน อ๋อกาก้าไม่ออกมาหน่อยเหรอ อยากได้แค่ตัวเดียวเองคือแบบ ถ้าออกมาตัวเดียวตั้งแต่รอบแรกอะ iconic เปิดรอบแรกอะคือผมไม่เปิดต่อเลยนะผมนึกว่าคลิปจะสั้นแล้วนะ เห็นแบบ iconic ออกมาตัวแรกเนี่ยคือแบบนึกว่าจะเป็นกาก้าแล้วคลิปสั้นตัดจบตรงนั้นเลย แต่พอเป็นอินซากิแล้วแม่งเสีย ทองยาวๆเนี่ยโอ้โห ไปต่อไม่เป็นบอกเลย โอ้โหทองก็ ใกล้จะหมดละล่อยหลอล่อยหลอลงเรื่อยๆละ อาบิเบล เฮ้ย เหลือ 1,000 ทองสุดท้ายครับ โอ้โหเหลือ 1,000 ทองสุดท้ายเปิดผ่านไปโคตรเร็ว ใจแทบสลาย ขอทำใจแป๊บ เหนื่อยเลย เหนื่อยเลยเจอแบบนี้ กาก้าเนี่ยไม่ออกมาเลยเหรอ ถามจริงเหอะ เซตดิก โอ้ ไม่ออกมาจริง โอ้แรมตี้อีกแล้ว 6,000 ทองอะครับ 6,000 ทองกาก้าไม่ออกมาเลย โอ้โหมันก็ควรอย่างน้อยมันก็ไม่ควรซ้ำปะมันก็ควรแบบมา3ตัวอย่างน้อยก็ 6,000 อะ แต่บางคนก็เห็นใจนะ 6,000 ทองนี่ไม่ออกสักตัวเลยครับคือแบบเห็นในกลุ่ม โอ้โห ก็ท้อเหมือนกันนะ แต่ถือว่าเปิดรอบนี้มันก็ออกเยอะไหมก็ออกเยอะนะออกตั้ง5ตัว ออก5ตัวแต่ไม่มีกาก้าสักตัวสีชมพูมาเต็มเลย ที่เฉลี่ยก็ถือว่า สำหรับบางคนก็ถือว่าดีนะครับแต่สำหรับผมคือ ไม่คุ้มไม่คุ้ม ไม่คุ้มเลย899เติมไปอย่างดี โอ้ ไม่มา ไม่มาไม่มา300ทองสุดท้ายครับ จะได้ไหมสักตัวไหมมาติดมือปาวาน ยังไม่มาอีก200ทอง ขอโอ้ยไม่มาอีกโอ้ย100ทองสุดท้ายเนี่ยขอเถอะ ขอเถอะมาเถอะขอยกเลิกโอ้ ให้มันได้น้อย โอ้ย จบครับจบแล้วจริงๆหมดแล้ว หมดแล้วงบผมเนี่ยแหละหมดแล้วไม่ใช่ทอง มาม่า ครับรอบนี้ โอ้โหกาก้าไม่มาจริงๆอ่ะทุกคนคือแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ คือแบบ โอ้โห งั้นก็ กาก้าลูกไม่มาเลยเหรอ งั้นขอตัดจบแต่เพียงแค่นี้ครับขอขอบคุณครับ